โอ้โห ยังไงก็ต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับทางด้านของริยาดมาเรซครับลั่นเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องถึงฝันคว้าถ้วยบิ๊กเอียนะครับ โอ้โห เราต้องบอกว่าริยาดมาเรซครับปีกจอมยิงประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ประกาศศักดาอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมาครองให้ได้เลยหลังจากเมื่อคืนนี้ครับบุกไปเสมอกับแอร์เบไลป์ซิกนั้นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่ามันสูสีไม่มีใครยอมใครจริงๆครับแมนซิตี้ก็ไม่ยอมไลป์ซิกก็ไม่ยอมจนสุดท้ายเสมอกันไปนะครับอย่ารอช้าครับหลังเกมริยาดมาเรซเนี่ยลั่นเลยนะครับบอกว่าเราคือทีมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วงเวลาพิเศษเหล่านี้เราต้องเอาชนะถ้วยนี้ที่ทุกคนต้องการเราคือนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในช่วงเวลาที่สำคัญและผมคือหนึ่งในนั้นอือหืออันนี้คือสิ่งที่ริยาดมาเรสลั่นนะครับ ต้องสร้างความแตกต่างแล้วก็ต้องพาถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ครับ โอ้โหตอนนี้แมนซิตี้คลั่งไคล้ในถ้วยนี้เป็นอย่างมากเลยก็ต้องมาดูว่านัดสองจะเป็นยังไงหลังจากที่เสมอกันไปแล้วนะครับกินกันไม่ลงบอกเลยว่าก่อนที่จะได้ถ้วยเนี่ยมันยากมากๆนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย